สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมกับ CHOLLAMOS นะครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่นะครับจากทาง Thermaltake นะครับ เป็น power supply รุ่นใหม่ เป็นรุ่น Toughpower GF3 นะครับ Power ตัวนี้มีฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็รองรับมาตรฐานใหม่ๆ อีกด้วยนะครับ จะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย แล้วรุ่นที่อยู่กับเรานะครับ เป็นรุ่น Toughpower GF3 นะครับ 1,200 วัตต์ รองรับมาตรฐาน 80 Plus Gold นะครับ และยังมีฟีเจอร์ที่รองรับนะครับ เป็น PCIe Gen 5 นะครับ เป็น 16 pin connector นะครับ เป็น 12 บวกอีก 4 pin นะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐาน ATX 3.0 Compatible นะครับ เป็นมาตรฐานของ Power Supply รุ่นใหม่เลย และยังมีฟีเจอร์ Smart Zero Fan นะครับ ตัวพัดลมของตัว Power Supply นะครับ จะหมุนก็ต่อเมื่ออุณหภูมิมันถึงนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ถึงนะครับ หรือว่าโหลดไม่ถึงพัดลมจะไม่หมุนนะครับ power ไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว capacitor นะครับ เป็นมาตรฐาน 100% Japanese นะครับ แล้วก็warranty หรือประกันของตัว power ตัวนี้นะครับ รับประกันถึง 10 ปีเลยทีเดียว สามารถใช้กันได้แบบยาวๆเลยนะครับ ใช้จนลืมเลย ประกัน 10 ปี และ power ที่อยู่กับเราวันนี้นะครับ จะเป็นในรุ่น Toughpower GF3 นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ และนอกจาก 1,200 วัตต์นะครับ และยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ จะมีรุ่น 750 วัตต์ 850 วัตต์ 1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์ 1,350 วัตต์ แล้วก็รุ่นที่เยอะที่สุดนะครับ 1,650 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของหน้าตาตัว power ตัวนี้กันครับ ซึ่งขนาดและน้ำหนักนะครับ ก็ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ก็ไม่หนักมากนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 กิโลโดยประมาณเนาะ แล้วก็การเชื่อมต่อสายนะครับ เป็นแบบ full modular นะครับ ซึ่งสามารถถอดสายได้ทุกสายเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิด Smart Zero Fan นะครับ ซึ่งจะให้ตัว power ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวพัดลมทำงานตลอดหรือว่าทำงานตามอุณหภูมิ เราก็สามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้เลย และ power ตัวนี้นะครับ ยังรองรับมาตรฐานใหม่อย่าง ATX 3.0 นะครับ ATX 3.0 จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ATX 3.0 Compatible นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ ATX 3.0 นะครับกำหนดให้มีสายการเชื่อมต่อ PCIe 5.0 นะครับ ที่สามารถให้กระแสไฟฟ้าแก่การ์ดจอได้สูงสุด 600 วัตต์ สามารถทนต่อการกระชากของกระแสไฟได้สูงสุด 200%เลย และ Power ตัวนี้ยังมาพร้อมกับสาย PCIe Gen 5 นะครับ ออกแบบมาตรฐานใหม่ด้วยสายไฟ 12 บวก 4 พินนะครับ PCIe Gen 5 นะครับ ออกแบบมาตรฐานใหม่ด้วยสายไฟ 12 บวก 4 พินนะครับ ที่รองรับกระแสไฟฟ้าสูงถึง 150 วัตต์จนไปถึง 600 วัตต์เลยทีเดียว สำหรับเพื่อใช้งานร่วมกับการ์ดจอรุ่นใหม่นะครับ อย่าง NVIDIA 4000 Series นะครับ ตัว Toughpower GF3 Series นะครับ มีวงจรตัดสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้าที่ดีกว่ามาตรฐาน Intel กำหนดไว้ มีระดับการรบกวนไฟฟ้าที่ต่ำกว่ามาตรฐานของทาง Intel นะครับ บนชุดภาคจ่ายไฟ 12 โวลต์ 5 โวลต์ หรือ 3.3 โวลต์นะครับ จากโหลด 0% ถึง 100% นะครับ เพื่อการทำงานที่มีความเสถียรและรักษาส่วนประกอบที่สำคัญต่อประสิทธิภาพของอุปกรณ์ตัว power supply ได้อย่างน่าเชื่อถือนะครับ ชุดจ่ายไฟ 12 โวลต์แบบรางเดี่ยวที่ทรงพลังนะครับ Toughpower GF3 Series นะครับ เลือกใช้ capacitor จากญี่ปุ่น 100% นะครับ ที่มีคุณภาพสูงเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด และใช้งานต่อเนื่องได้อย่างยาวนานนะครับ และมีฟังก์ชัน Smart Zero Fan นะครับ เป็นคุณสมบัติที่พัดลมจะไม่ทำงานเมื่อความร้อนใน Power Supply ไม่ร้อนถึงอุณหภูมิที่กำหนดนะครับ ทำให้สามารถประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวน ซึ่งคุณสมบัตินี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ที่ด้านหลังของตัว Power Supply นั่นเองนะครับ สำหรับฟีเจอร์ที่เด่นๆของ Power Supply รุ่นนี้นะครับ ก็จะสรุปคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ATX 3.0 Compatible นะครับ และรองรับสาย PCIe Gen 5 นะครับ รองรับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่าง NVIDIA 40 Series นะครับ และตัว Capacitor นะครับ ใช้เป็น 100% เลยนะครับ เป็น Japanese นะครับ และยังมีฟีเจอร์อย่าง Smart Zero Fan นะครับ และตัวการรับประกันนะครับ รับประกันถึง 10 ปีเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นบริการดีๆ จากทาง Thermaltake นะครับ ก็คือบริการ TT Part TT Part นะครับ เป็นบริการจากทาง Thermaltake นะครับ ซึ่งเราสามารถ ส่งเคลม power นะครับ โดยไม่ต้องไปหน้าร้านเลยทีเดียวนะครับ ถ้า power มีปัญหานะครับ มีตัวสำรองใช้ระหว่างส่งเคลมนะครับ โดยทาง Thermaltake นะครับ จะส่งตัวสำรองใช้ให้ถึงบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลย และตัวสำรองใช้ที่ส่งมาให้นะครับ จะเป็นวัตต์สูงกว่าหรือว่าเทียบเท่านะครับ และฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และยังสะดวกรวดเร็วทันใจ และยังประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับ เพียงแค่ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องแกะ power supply ออกมา รอนะครับผม เขาจะไม่ได้มาถอดให้เรานะครับ ทางเพื่อนๆต้องแกะ power ตัวที่มีปัญหา หรือว่าตัวที่จะส่งเคลมนะครับ ถอดออกมาให้เขานะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับที่ให้มานะครับ เปิดกล่องมาอันดับแรกเลย เราจะเจอตัว power supply นะครับ แล้วก็กระเป๋าใส่สายไฟทั้งหมดนะครับ และสายต่างๆที่ให้มานะครับ จะมีสายหลักนะครับ 24 พินนะครับ ให้มา 1 เส้นนะครับ แล้วก็สาย 4+4 พินนะครับ เป็นสายต่อเข้าไฟเลี้ยงของตัว CPU นะครับ จะให้มาทั้งหมด 2 เส้นนะครับ และสาย SATA ให้มาทั้งหมด 12 หัวนะครับ หรือ 3 เส้นนั่นเอง สาย PCIe นะครับ 6+2 พินนะครับ นี้จะให้มาทั้งหมด 2 เส้นนะครับ และสาย PCIe Gen 5 นะครับ หรือ 12+4 พินนะครับ ให้มาทั้งหมด 1 เส้นนะครับ แล้วก็สาย Molex นะครับ ให้มาทั้งหมด 1 เส้นนะครับ มีทั้งหมด 4 หัวด้วยกัน เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเปลี่ยน power supply นะครับ หรือว่าอยากจะอัปเกรด power supply ใช้วัตต์ที่มันสูงขึ้นนะครับ ก็แนะนำเป็นซีรีส์นี้เลยนะครับ เป็น Thermaltake Toughpower GF3 Series นะครับ มีตั้งแต่ 750 วัตต์จนไปถึง 1,650 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ และยังมีฟีเจอร์ที่รองรับ มาตรฐานใหม่ๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ATX 3.0 Compatible นะครับ หรืออย่างสาย PCIe Gen 5 นะครับ รองรับการต่อ การ์ดจอรุ่นใหม่ๆ อย่าง NVIDIA 4080 หรือว่าจะเป็น 4090 นะครับ Power รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ไม่ต้องมาต่อสายแปลงให้วุ่นวายเลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ร้าน Edge Gamer หรือ IT City ในทุกสาขาเลยนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามเราไว้นะครับ เราจะมีสินค้ามาแนะนำให้กับเพื่อนๆอยู่ตลอดเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ